ปกติดื่มไวน์ไหมคะ
ไม่ขวดเดียวแม่ <laughs> แต่หลายขวดได้อยู่ ดูอ้าวผู้หญิงเราเนี่ยสวยและรวยมากเนี่ยเขาเป็นอย่างนี้
ค่ะ
นี่เฉพาะเครื่องสำอางนะทุกคนดูเอาก็แล้วกันกทก็เจ็ดเจ็ดบอกเลยนะไม่รวยจริงนะมีไม่ได้นะกทก็เจ็ดเจ็ดเดี๋ยวมาดูห้องรองเท้าบอกเลย
ใช่ค่ะ เป็นไงคะ
บอกเลยนะไม่รวยจริงทำไม่ได้นะจ๊ะแบบเนี้ย
ค่ะ
ดูแลตัวเองยังไงหุ่นขนาดนี้ผิวพรรณดีขนาดนี้
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณยุ้ยคิดถึงมากเลยเดี๋ยวจะไปหาที่ปากช่องว่างไหมคะ
ค่ะ ว่างคะ มากี่โมงคะ
ก็เดี๋ยวจะไปตอนนี้เลยล่ะค่ะรับรองไม่เกินสองชั่วโมงเจอกันนะคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะฮัลโหล
อ่าสวัสดีค่ะ
สุดสว ยสวัสดีค่ะ มาดามยุ้ยสุดสวยสวยและรวยมาก
ค่ะ วันนี้ก็ชวนพี่เปิ้ลมา test ไวน์กันที่เนี่ย
อืมจะดีเหรอ
ปก ปกติดื่มไวน์ไหมคะ
ไม่ขวดเดียวแม่ <laughs> แต่หลายขวดได้อยู่
<laughs> หลายขวดเออก็ที่เนี้ยเขาจะมีแบบว่าให้นักท่องเที่ยวมานั่งกินลมชมวิวบรรยากาศแล้วก็มา test ไวน์
อืม อืมก็ตกลงกันแล้วว่าวันนี้ถ้าเมาไวน์ไม่กลับบ้านนอนบ้านคุณยุ้ย
ค่ะ
เดี๋ยวดูกันน่ารักไหมดูสิเนี่ย
<laughs> นี่อ่านนี่ก็ยี่ห้อ
ดู ของมุ้งมิ้งอย่างนี้นะมาดามยุ้ยนะจ๊ะเนี่ยดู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 เนี่ยดูอันนี้แมงปอน้อย
ใช่ ค่ะก็ไม่ได้ไปงานนานแล้วค่ะเราก็อยู่แต่ในตู้เซฟนะวันนี้ก็เลยพาออกมาเที่ยวบ้างนะคะ
อืมน่ารักอะดูดิโอ้โหดูดูหางประเดิมเอ่อคลิปก็ดูแก้วกันละกันเดี๋ยวเราดูว่าคลิปเนี้ยจะเป็นยังไงจะเป็นเพลงแบบวอแวะป่ะเยื่อๆจ้าชีสจ้า
ใช่ วันนี้ไม่ใช่ข้าวเหนียวส้มตำนะจ๊ะ
งานถ่ายไปน้ำลายไหลไปเลย
เออ
เทสนี่ปกติคนเทสนี่เขาเต็มแก้วเลยป่ะ
จะให้ประมาณประมาณนี้ เป็นแก้วคุณผู้หญิงอาจจะเมา ปริมาณแอลกอฮอล์ตรงนี้จะอยู่ที่สัก สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อืม
อืมใช่
มา อืม หอมจริง
นี่ก่อนกินไวน์เขามีเทคนิคนะคะ
จ้ะยังไงจ๊ะ
หืม
ใช่ไหม
ดมแล้วก็ต้องไม่กลืนป่ะคะอมอมไว้ก่อนป่ะคะ
อมดมดมก่อนเพื่อให้สัมผัสว่ากลิ่นไวน์กับกลิ่นของ ของ character ของไวน์เป็นยังไงให้ดมไว้ในปากคั่วไว้แล้วก่อนกลืนเนี่ยค่ะ
อมไว้ก่อนนะคะ
ความ full body จบนานจบไม่นานจะอยู่ที่ระหว่างการอมเมื่อกลืนลงไปแล้วค่ะ
นี่ นี่พูดอย่างนี้คุณผู้ชมเขาคิดลึกนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะยุ้ยกับพี่เปิ้ลนะคะก็แวะมาทานอาหารกันที่ Midwinter บรรยากาศวันนี้ดีมาก
เนาะ
แล้ววันนี้แอบถามเขาว่ามีไฟกี่โมงวันนี้ไฟเราไม่ได้โชว์ไฟนะคะเพราะว่าฝนตกแล้วก็ดนตรีย้ายจากข้างนอกมานั่งข้างในนะคะวันนี้
อากาศดีดี
เนื่องจาก หน้าฝนเดี๋ยวเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งนะคะไฟสีที่นี่ก็จะเปิดด้วย และที่สำคัญนะคะ ข้างหลังเราค่ะพี่เปิ้ลคะ อะไรคะเนี่ย
กระเพาะปลาเหรอ
ไม่อันนี้อันนี้จะเป็นแฮมนะคะที่มีชื่อเสียงซึ่งเขาก็จะซื้อแล้วก็เอามาแขวน เอามาแขวนให้ลูกค้าดูนะที่เรากินกันก็คืออันนี้ค่ะ
ถึงเวลาของพี่ละ
อุ๊ยทำทำอะไรแล้วคะเนี่ย
ถึงเวลาแล้วคุณยุ้ย
ค่ะ
ไม่ได้หรอกช่วงนี้ถ่ายคอนเทนต์กินเยอะ
อ่า
ลง YouTube เจ้าเตยพาไปเดี๋ยวไปไขมันฉันเลยช่วงนี้ต้องแบบข้อหมวดสวย
ค่ะ นี่
แก่ละทำไงได้
บอกชื่อนิดนึงได้ไหมคะอะไรคะ
ออร่าเซ็กซี่อืมกินแล้วสวยจบครบในกล่องเดียวไงจ๊ะ
เออ
บอกเลยนะอันนี้เนี่ยเราไม่ได้ขายสินค้านะ เพราะว่าตัวพี่เปิ้ลเองเนี่ยก็ทานประจำอยู่ละของเนี้ย นอกจากช่วยเรื่องของฝ้ากระผิวพรรณแล้วเนี่ยยังช่วยของเรื่องรูปร่างด้วยเวลาเราหิวหิวเนี่ยกินตัวนี้เข้าไป
ค่ะ
ทิ้งไว้ชั่วโมงสองชั่วโมงจะไม่หิวเพราะว่ามันมีโปรตีนเป็นส่วนผสม
ถ้า ถ้า อ๋อ โปรตีน
อืม ทำให้เราไม่หิว อีกอย่างหนึ่งเนี่ยพี่เปิ้ลอายุเยอะแล้วก็จะเสริมสร้างเรื่องกล้ามเนื้อ
กล้ามเนื้อ
ทำให้กล้ามเนื้อพี่เปิ้ลเนี่ยพูดง่ายๆมันตึงขึ้น
นี
ตึง
่
นิดนึงแก่แล้วไม่มีอะไรโชว์นิดนึง
<laughs> อะไรคะ
เช็คสิจ๊ะ
เช็คเช็คนะคะ
ถ้าใครจะลดน้ำหนักก็ถามว่าตัวนี้ใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะคะก็ไปช่วยเรื่องของเอ่อการอยากอาหารที่น้อยลงแล้วก็เรื่องของความ
ค่ะ
firm ของรูปร่างทำให้กล้ามเนื้อกระชับที่สำคัญก็คือ ผิว มันช่วยเรื่องผิวมากอันนี้จริงๆไม่เชื่อไปซื้อแล้วมาลองซะ ไม่ขนาดนั้น
<laughs> ขอเซลนิดนึง กินก่อนครึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงหนึ่ง
ใช่จะไม่หิวอาหารแต่ถ้าทานพร้อมอาหารก็วันนั้นก็นิดนึง ดูอ้าวผู้หญิงเราเนี่ยสวยและรวยมากเนี่ยเขาเป็นอย่างนี้
ค่ะ
นี่เฉพาะเครื่องสำอางนะทุกคนดูเอาก็แล้วกัน
ใช่ค่ะ เยอะแยะ
เลือกกันแบบว่าพูดง่ายๆทาแบบสิบปีนี่แบบว่าทีละแท่งก็ไม่ครบนะจ๊ะเขาบอกเลยดูเนี่ยดีออนะจ๊ะ
ใช่ ไม่เวลาเวลาไปฝั่งนี้ด้วยนะคะเอ๊ะเราจะรับโฆษณาดีออด้วยหรือเปล่า
ซื้อกิฟไม่ดีกว่า
อ่าใส่ดีออต้องเข้าแล้วงานนี้
คะเนี่ย
ดูเอานะจ๊ะแล้วนี่ไม่จบ
ก็ ซื้อกิฟดีกว่าไหมคะเออใช่
ไม่จบนะเนี่ยคุณยุ้ยเปิดได้ไหมเนี่ย
เปิดได้ค่ะ
คอนเซปต์มาวันนี้บอกเลย สวยและรวยมากบอกเลย
ค่ะ
คอนเทนต์นี้
ค่ะ
ของจริงไม่ได้จกตานะนี่เนี่ยพูดง่ายๆเหรอกทเรามาดูนะ ทุกคันเลยนะ ต้องเป็นเลขมีเจ็ด เจ็ดเจ็ดเจ็ดหรือเจ็ดอะไรก็แล้วแต่ทุกคัน เพราะว่าคุณยุ้ยบอกว่าเป็นเลขนำโชคนะคะ ตรงนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล แต่ว่าพี่เปิ้ลคิดว่าถ้าเกิดว่ารวยขนาดนี้พี่เปิ้ลเชื่อดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ดูง่ายๆอย่างเงี้ยอ่ะเบนซ์คันนี้เนี่ยเห็นไหมกทก็ต้องลงด้วยเจ็ดเห็นไหมเจ็ดเจ็ดเนาะเดี๋ยวเรามาดูคันนี้ดีกว่า นี่ส่วนคันนี้นะคะเห็นไหมกทก็เจ็ดเจ็ดบอกเลยนะไม่รวยจริงนะมีไม่ได้นะกทก็เจ็ดเจ็ดตรงนี้แล้วรถทุกคันเนี่ยอ่าเนี่ยดูเนี่ยเนี่ยคันนี้ก็เจ็ดเจ็ดกท
ค่ะตอนนี้นะคะก็อยู่กับ Lamborghini Aventador Roadster S นะคะสีเขียว
อืม
ซึ่งรถคันนี้มันมีเสน่ห์ตรงที่เปิดประตูเปิดประตูเป็นปีกนกและก็เวลาขับเนี่ยมันจะกระชากนิดนึงค่ะให้รู้สึกว่าเอ้ยตอนนี้เร่งตอนนี้เบรกแล้วที่สำคัญเสียงรถนี่คือเร้าใจมากเลยค่ะเสียงรถสนุกสนานสำหรับคนที่ชอบรถสปอร์ตก็รุ่น Aventador เนี่ยก็ขับสนุกมาก
รถสวยยังไงดูที่กระเป๋าเนี่ยโฟกัสที่กระเป๋านะจ๊ะ
กระเป๋าเหรอคะอุ้ยตอนนี้ก็จัดมาให้เข้าเซตนะคะเพราะว่า
อื ม ระยิบระยับมาก
กระเป๋าไม่ได้ไปไหนค่ะเพิ่งมางานพี่เปิ้ลงานแรก
โอ้ เนาะอ่านะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวมาดูห้องรองเท้าบอกเลย
มา
โอ้ไม่ไหว
อันนี้แพงนะนี่คะ
รู้ไม่ไหวโอ้โหเก๋อะ
คริสเตียน แล้วก็ได้มาสองคู่ค่ะเขาเปิดแชมเปญให้ทานให้ดื่มดื่มไปดื่มมาเอาอีกคู่หนึ่งค่ะ
ธรรมดาสวยและรวยมากบอกเลย
แล้วก็มียุ้ยจะชอบแบบฟุ้งฟิ้งบ้างนะคะ
สวยนะ
รองเท้าทุกคู่นี่จะต้องเข้ารอบนะคะต้องจิมมี่ชูจะต้อง
ต้องเจ็ดนิ้ว
ต้องมีเพชรมีความฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวค่ะอย่างเงี้ยคะ
บอกเลยนะไม่รวยจริงทำไม่ได้นะจ๊ะแบบเนี้ย สวยขนาดนี้ถามจริงเหรอผู้ชายมาจีบเยอะไหม
อู้เยอะมากเลยค่ะอู้ตอนนี้รับแขกแทบจะไม่ไหวเพราะว่าต้องสลับสลับเขาเรียกว่าสลับรางกันนะคะ
อืม
ผู้ชายคนนี้วันจันทร์คนนี้วันอังคารคนนู้นวันอาทิตย์อีกวันหนึ่งเดือนกันยาสิงหาพฤษภาเราต้องนัดกันืนะคะ
อ ม ตายแล้วสวยแล้วรวยมากเข้าคอนเซ็ปต์จริงๆนะเนี่ยทุกคนเอาบอกเลยนะเดี๋ยวเราต้องมาบอกก่อนคุณยุ้ยเนี่ยมีดีกรีเป็นถึงด็อกเตอร์เลยเออยังไง
<laughs> เออ ค่ะก็ตอนแรกเนี่ยอู้ตอนเด็กๆนะใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นเลขาไปเรียนเลขามาก่อนค่ะแต่ถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่เคยเป็นเลขาใครนะคะแต่มีแต่คนอื่นมาเป็นเลขาตัวเองนะคะแล้วก็ยุ้ยจบบริหารธุรกิจปริญญาตรีค่ะด้านสาขาการตลาดแล้วก็เรียนต่อปริญญาโทที่รัฐประศาสนศาสตร์
อืม อืม
แล้วพอหลังจากยุ้ยจบโทเสร็จปุ๊บเนี่ยยุ้ยก็ไปประกวดนางงามแล้วยุ้ยก็ได้เดินทางไปร่วมงาน charity หลายประเทศเพื่อนๆก็เลยให้รับด็อกเตอร์ดุษฎีเป็นสาขา
อืม
social work ที่ประเทศอังกฤษ
นอกจากสวยแล้วรวยมากเนี่ยเราดูนะดีกรีเป็นด็อกเตอร์
ค่ะ
และรถเนี่ยที่สะสมเนี่ยคุณยุ้ยมันมีแรงบันดาลใจอะไรยังไงโอ้โหรถถึงแบบโอ้โหมูลค่าพูดง่ายๆเหอะ
เยอะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยยุ้ยเป็นคนชอบรถแล้วทีเนี้ยชอบมาตั้งแต่สมัยสิบปีสิบกว่าปีที่แล้วแล้วก็เริ่มเริ่มมีพอกำลังที่จะซื้อแล้วก็ค่อยๆซื้อสะสมไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆจนตอนเนี้ยมันเป็นเวลาน่ะยาวนานก็เลยมีหลายคัน
อืม
ค่ะมันเป็นเรียกว่ารางวัลชีวิตแล้วกันก็หลายคนก็ไม่รู้ใช่ไหมคะว่าเราจะมีความสุขจะทำยังไงให้ตัวเองเนี่ยมีความสุขในแบบของแบบที่เป็นตัวเราซึ่ง
อืม อืม
ยุ้ยก็ค้นพบว่าจริงๆแล้วบางทียุ้ยไปนั่งอยู่ข้างล่างแล้วก็นั่งกินน้ำนั่งดูรถก็มีความสุขแล้ว
อืม
บางทีลงไปแต่งหน้าชั้นใต้ดินเอ๊ะเราเห็นรถเราอยู่เออเราอุ่นใจที่มันไฮไลท์ไปกว่านั้นคือยุ้ยได้เป็นนักแข่งเฟอร์รารี่หญิงคนแรกของประเทศไทยและแข่งรอบโลกนะคะในรายการ Ferrari Challenge Asia Pacific สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบเก้า
อืม
หลายๆคนก็จะมองว่าจะจำภาพยุ้ยว่ายุ้ยเป็นนักแข่ง
อืม
ค่ะแล้วก็ของค่าย Ferrari จริงๆอืม
อ่ะงั้นถามคำสวยด้วยการศึกษาดีด้วยรวยด้วยมีแฟนที่แบบว่าพูดง่ายๆเหอะ
ค่ะ ค่ะ น่ารัก
สามีนี่เห็นบอกว่าเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์อะไรนะ
ใช่ สามียุ้ยนะคะก็เป็น private investor นะคะลงทุน สองถึงสามร้อย บริษัททั่วโลกแล้วก็ครอบครัวก็ทำเกี่ยวกับแชมพูยาสระผมชวาคอบนะคะแล้วก็เป็นกาวด้วยค่ะของบริษัทแฮงเกอร์นะคะแล้วก็มีพวกน้ำยาล้างจานสีทาบ้านด้วยรวมไปถึงอุปกรณ์การก่อสร้างค่ะ
อืม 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 หายากนะคะผู้หญิงที่ก็เรียกอะไรเพียบพร้อมขนาดนี้หายากมากเลยนะคะพี่เปิ้ลเนี่ยรู้จักคุณยุ้ยแล้วบอกตรงๆว่าพอได้มาคุยมาเจอมาสัมผัสแล้วบอกเลยว่าผู้หญิงคนนี้น่ารักแล้วบอกเลยสมควรแล้วที่แบบชีวิตจะ
จริง ค่ะ ค่ะ
perfect ขนาดนี้ดูแลตัวเองยังไงหุ่นขนาดนี้ผิวพรรณดีขนาดนี้
ค่ะ จริงๆแล้ว
นอกจากออกกำลังกายแล้วอะไรกินอะไรเป็นพิเศษไหม
ยุ้ยมีนะคะก็ตอนนี้ทานอาหารเวย์แล้วก็มีทานของพี่เปิ้ลไปประมาณสี่ห้ากล่องแล้วอ่าใช่ก็ก็รู้สึกว่าของพี่เปิ้ลทานแล้วจะ
อื ม
fresh ดี
อืม
ค่ะแล้วก็ไม่โทรม
อืม
และที่สำคัญเวลาที่ยุ้ยทานเนี่ยยุ้ยก็จะเลือกเลือกทานเป็นเซตเซตโอเคเซตนี้ทานของพี่เปิ้ลอ่าพักก่อนแล้วอีกเซตหนึ่งทานของอาหารเวย์แล้วก็อีกเซตต่อไปเราก็จะมาทานพวกตัวลดบวมด้วย
อืม
เพราะว่าตัวยุ้ยเองเนี่ยเวลากินอะไรก็ไม่ชอบระวังไงหิวก็กิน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 ไปเรื่อย
อืมอืม ก็วันนี้นะคะเราก็มาดูชีวิตของที่เขาบอกว่าเป็นซินเดอเรลล่านะคะ แต่ในมุมมองพี่เปิ้ลแล้วพี่เปิ้ลมองว่าสมควรนะคะ
ค่ะ
อย่าใช้คำว่าซินเดอเรลล่าเป็นผู้หญิงที่มีเขาเรียกอะไรความเพียบพร้อมทุกอย่างนะคะ
ค่ะ
สมควรแล้วที่ต้องมาถึงจุดนี้ ไม่ว่าจะสวยการศึกษานะคะ หรืองานศิลปะหรืออะไรก็แต่ทำอะไรมาพูดง่ายๆจับอะไรมาพูดง่ายๆทุกอย่างนี่ดีหมด เพราะอะไรรู้ไหมจิตใจที่ดีสำคัญที่สุดเลยค่ะ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะคะด็อกเตอร์อะไรนะ
ค่ะ ดรกันทิชาฉิมสิริ Missus International สองพันสิบหก ค่ะ
เย้ ไปแล้วค่ะ
ค่ะดีค่ะ
สวัสดีค่ะ